สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งสถานการณ์ทางการเมืองวันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านรวมถึงเรื่องของหมออ๋องหลังจากที่ตอนนี้นั้นมติอย่างเป็นทางการครับท่านจากพรรคก้าวไกลนั้นได้ทำการขับพ้นพรรคเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะอะไรเหรอจ๊ะเพราะว่าจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านนะครับท่านแล้วก็ในรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยฉบับนี้ก็ได้บัญญัติออกมาครับท่านว่าถ้าเกิดเป็นผู้นำฝ่ายค้านนี้จะต้องห้ามมีตำแหน่งในรัฐบาลอะไรประมาณนี้ทั้งรัฐมนตรีทั้งประธานสภารองประธานสภานะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะตอนนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านว่าหมออ๋องตอนนี้นั้น ก็ยังควบเก้าอี้รองประธานสภาอยู่นั้นจะย้ายไปอยู่พรรคไหนโดยแว่วมานะครับท่านผู้ชมว่าเป็นไปได้สูงอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวว่าจะทำการย้ายไปร่วมกับพรรคเป็นธรรมอะไรประมาณนี้แล้วพรรคคุณหญิงสุดารัตน์ตอนนี้ก็เปิดประตูนะครับท่านผู้ชมอย่างใหญ่โตกันเลยทีเดียวพร้อมอ้าแขนรับทุกหย่อมย่านะครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งโดยตอนนี้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวหลังจากหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดานั้นเนี่ยโดนขับพ้นพรรคก้าวไกลเปิดใจขอไปอยู่กับครอบครัวยันไม่ใช่นอมินีของก้าวไกลแล้วก็มั่นใจไม่กระทบงานรองประธานสภาอะไรประมาณนี้นะเนี่ย ยันไม่ใช่นอมินีก้าวไกลทุกพรรคมีศักดิ์ศรีไม่สนเสียงวิพากษ์วิจารณ์สมคบคิดกอดตำแหน่งรองประธานสภาติดตัวไปนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยตอนนี้โอ้ยหนักหน่วงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาแถลงครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มีกระแสข่าวลือหนาหูไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่ว่าหลังจากที่ผมไปสืบมานะเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนแรกนั้นเรื่องของคุณปองอัญชลีไพรีรักษ์นะครับท่านผู้ชมผู้ประกาศข่าวแห่งช่องท็อปนิวนั้นเนี่ยหลังจากที่เคยอยู่เนชั่นครับท่านแล้วก็ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยก็เลยใช่ก็เคยโดนออกข่าวทำนองว่าเนี่ยโดนจะย้ายช่องหรือว่าอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้นจ้าโดยตอนนี้แขกคำผกาครับท่านคำผกานางแบกพี่แขกนางบ๊อบนั่นเนี่ยตอนนี้ก็ได้ออกมาสยบข่าวลือครับท่านหลังจากมีการแชร์ข่าวปลอมว่อนโซเชียลกันเลยทีเดียวปมไหนจ้าปมอ้างว่าปองอัญชลีเนี่ยจะย้ายมาทำงานที่ Voice TV นะครับท่านผู้ชมโดยจะมีการมาจัดรายการแทนพิธีกรดั้งเดิมของ Voice TV ที่มีการลาออกไปแล้วนั้นโดยคำผกาครับท่านได้โพสต์ทวิตเรื่องนี้นะเนี่ยแค้นเรื่องโดนคำผกาด่าเป็นสลิ่มเฟส2อะไรประมาณนี้เลยพยายามเอาคืนด้วยการสร้างภาพว่า Voice TV เป็นท็อปนิวสาขา 2 ไม่สำเร็จหรอกค่ะเพราะท็อปนิวเขามีจุดยืนในแบบของเขาไม่เหมือนและไม่มีวันจะเหมือน Voice TV แต่สลิ่มเฟส2น่ะมันเป๊ะอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็มีที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยบ้างก็ทัวร์ลงไม่หยุดยั้งครับท่านและบ้างล่ะจ๊ะอีกบ้างหนึ่งก็เข้าใจนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการตีความหมายนะเนี่ยเฮ้ยมีการฉะสลิ่มเฟส2อะไรนี้หมายถึงพรรคก้าวไกลหรือไม่อย่างไรอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมโดยบรรยากาศทางการเมืองตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะโอ้ยร้อนระอุอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยข่าวปลอมครับท่านส่งต่ออาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะเนี่ยอ้างว่าเจ๊ปองอัญชลีอะไรทำนองนี้จะมาทำรายการที่ Voice TV จากกลุ่มดักครับท่านใน Facebook เรารักไอ้ตู่อะไรประมาณนี้นะไม่ใช่เรารัก เรารักตู่นะครับท่านผู้ชมโดยมันเป็นชื่อว่าเรารักลุงอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่ญาติโกโหติแก่ผมอะไรประมาณนี้สำหรับประยุทธ์นี้ก็เลย ต้องเรียกมาในตู่อันไตต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโดยมีการแชร์ข่าวนั้นเนี่ยจากนายจิรายุอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมจิรายุหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่ไม่ใช่โจจิรายุนะครับท่านผู้ชมอันนั้นโจจิรายุยังคาราคาซังอยู่หรือเปล่าไม่อาจบอกได้หลังจากโดนปลอมเฟซบุ๊กหนักหน่วงอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีโดยปองอัญชลีประกาศลาออกจากท็อปนิวคาดย้ายร่วม Voice TV จัดรายการคู่คำผกานะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงครับท่านต้องเอามาแถลงเรียนไขให้ท่านทราบโดยทั่วกันกันเลยทีเดียวโดยคำผกาซัดแรงนะเนี่ย หลังจากที่อันนี้เขาเขียนว่าด้อมส้มนะครับท่านผู้ชมแต่เราไม่ได้จะไปเรียกแบบนั้นนะเนี่ยอันนี้แค่อ่านตามตัวอักษรย้ำจุดยืน Voice TV แตกต่างจากท็อปนิวยันปองอัญชลีไม่มาย้ายซบ Voice TV นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าหลังจากที่รังสิมันต์โรมนะครับท่านผู้ชมเกิดอาการฉุนขาดไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวปมเศรษฐาทวีสินนี้เบี้ยวไม่มาตอบกระทู้ในสภาอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการถามว่าจะมาแจงวันไหนโอ้ยมันก็แบ่งเป็นความเห็นสองฝักสองฝ่ายนะครับท่านผู้ชม ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยเขามีกำหนดการจะไปกัมพูชาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่รู้เหรอเก่งจริงๆเลยถามเก่งเรื่องอะไรเก่งเรื่องในการเล่นเกมในสภาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมและอีกฝากหนึ่งล่ะอีกฝากหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยทำไมนายกเศรษฐาถึงไม่มาถามทำไมใช่ไม่มาแล้วทำไมไม่ยอมแต่งตั้งคนมาตอบกระทู้ในสภาอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็อลวนอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากรังสิมันต์โรมโวยนะเนี่ยเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีไม่มาตอบกระทู้ในสภาปมที่มีการแต่งตั้งผบ.ตร.ด้านวันนอแจงแทนเข้าใจได้เพราะมีการติดภารกิจเยือนกัมพูชานะครับท่านผู้ชมโดยภารกิจเยือนกัมพูชานี้ก็มีออกมาอย่างชั่วนาตาปีแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นเราก็อยากจะเดินอีกแล้วนะเนี่ยถามมึงจะเดินไปไหนมากมายเดินไปแนะนำให้สันติไมตรีกันไว้นะปองดองกันไว้นะแล้วทำได้ไหมนึกดูแล้วไม่ทำดีกว่านะครับท่านผู้ชมนั่งอ่านข่าวเงียบๆแบบนี้ดีกว่าครับท่านเรื่องนี้ก็ออกมาเป็นสองฝ่ายนะครับท่านผู้ชมอย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่รู้ๆตอนนี้ครับท่านหลังจากเป่านกหวีดมาชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะนำพามาถึงการรัฐประหารหรือไม่นั้นอย่าไปพูดแบบนั้นนะอีกแล้วว่ะถามทำไมเดี๋ยวมันจะดีไอ้ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะไม่ดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้มาเป็นข่าวอีกแล้วเว้ยเฮ้ยก็คือลูกเลี้ยงของไอ้เทือกไอ้ไม่ใช่ใช่ลูกเลี้ยงของสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมโดยอดีตแกนนำม็อบกปปสลอดช่องครับท่านเป่านกหวีดชั่วนาตาปีหนวกหูชาวบ้านชาวช่องอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวรวยพันล้านอู้ฟู่ไม่หยุดยั้งครับท่านอดีตแกนนำม็อบนกหวีดกปปสนั่นเนี่ยถือหุ้นธุรกิจปาล์มแล้วก็ยางชาบูแล้วก็มีการปล่อยกู้327ล้านโดยมีการร่ำรวยถึง 1,100 ล้านนั่นเนี่ยโอ้ยเอกนัฏมึงโอนมาบ้างเลยกูไม่มีไม่ใช่ โอ้ยยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็อู้ฟู่ครับท่านหลังจากมีการจัดม็อบหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดแบบนั้นอีกแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวมันดีไม่ใช่เดี๋ยวมันจะไม่ดีนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาแถลงเรียนไขเบื้องต้นครับท่านส่วนแต่เดี๋ยวจะมีข่าวของแพทองธารชินวัตรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมีการขยายผลอีกประมาณ 2-3 เรื่องนั้นเดี๋ยวจะมาแถลงแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้ก็ยังคงขายดีอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชม เม็ดมะม่วงอบเกลือนะครับท่านผู้ชมโดยขนาดเม็ดใหญ่เต็มเบ้งเกรด A ครับท่านไม่มีการสับไก่กาหลอกหอไหลโดยหลายหลากกันเลยทีเดียวโดยราคา ควบคู่กับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนโดยขนาดเบ่งบรรจุ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีเพราะเคยทำแล้วโดนตีคืนครับท่านอันนี้ก็ทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชม100 กรัม140 บาทลูกพุนก็มีครับท่าน500 กรัม200 บาทขาดไปไม่ได้วิบวับ Nut View นะครับท่านผู้ชมถามคืออะไรคือเสื้อถ้าบอกว่ากางเกงนี้คงโกหกนะครับท่านผู้ชม400 บาทพร้อมส่งน้ำพริกมันปูน้ำพริกกุ้งเสียบอะไรต่างๆนานามีอย่างเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณครับท่านทุกออเดอร์กันเลยทีเดียวก็ต้องมาจับตามองนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้มาที่ปัญหาเรื่องราคาลากระซังของพรรคประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยหลังจากชวนหลีกภัยว่าเฮ้ยมันได้ออกมาเนี่ยถนนกูอยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่ได้ค่าซ่อมถนนค่าทำถนนเนี่ยสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์อันนี้ก็เป็นวลีเบ้อๆนะครับท่านผู้ชมและตอนนี้กลายเป็นแผ่นเสียงตกล่องกันเลยทีเดียวนำพามาถึงการทัวร์ลงต่างๆนานานั้นเนี่ยเฮ้ยแล้วก็มีการถามเฮ้ยชวนถามทำไมเนี่ยมึงเป็นนายก2สมัยเนี่ยเคยทำอะไรให้ภาคใต้บ้างดูบรรหารเป็นตัวอย่างนะไอเวได้ไม่ใช่มันยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ต้องบือขอถอนคำพูดครับท่านโดยมีการถามนั่นเนี่ยเฮ้ยชวนเนี่ยมึงเป็นนายกมา2สมัยนั่นเนี่ยวลีอะไรพวกนี้นี่โอ้ยช่างสรรหาในการเอามาเล่าเรื่องไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่วายว่าเฮ้ยมีพวกของหักสักกระเบือเอ้ยไม่ใช่มีบางกลุ่มเสือกเชื่อด้วยครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี มันก็มีปัญหารูซีเบลนะครับท่านรูทเวลเคลอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหรือเปล่าสำหรับอดีตรองหัวหน้าพรรคเวรนี้ไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์นี้โดยตอนนี้นายปรินครับท่านพานิชภักดิ์นั้นเนี่ยอ่วมยับไม่หยุดยั้งต่อเนื่องกันเลยทีเดียวศาลสั่งจำคุกนายปรินครับท่าน4 ปีชดเชยค่าเสียหายแอนนาภรรยาลูกนัดนะครับท่านคดีล่วงละเมิดอะไรประมาณนี้2 ล้านบาทกันเลยทีเดียวครับท่านโดยศาลสั่งให้จำคุกนายปินครับท่าน6 ปีแล้วก็ลดโทษจำคุกเหลือ4 ปีนะเนี่ยพิพากษาให้ชำระเงินให้ผู้เสียหายอีกจำนวน2 ล้านบาทครับยินดีกับคุณแอนนาและคุณลูกนัดด้วยนะครับอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชม ไอ้ที่เขาเขียนมานี่ก็น่าจะเป็นทนายความนะครับท่านหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจเพราะที่น่าติดตามอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากมีการปลอมแปลงฟอนต์ของ Voice TV อะไรประมาณนี้แขกคำผกาก็ออกมารีทวิตไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยมีการบอกว่าเนี่ยฟอนต์แตกต่างอักษรแล้วก็มีการเอาโลโก้มาปักนะครับท่านเป็นโลโก้ Voice TV พร้อมบอกว่าเนี่ย ฟอนต์ข่าวพาดพิงอะไรวะเนี่ยข่าวผิดวลีย้ายซบ Voice TV ไม่เคยใช้อัญชลีผู้ประกาศข่าวดังเตรียมย้ายซบ Voice TV นี้ไม่เป็นเรื่องจริงนะครับท่านหลังจากมีการ อ้างนะครับท่านผู้ชมแต่ว่านี้บอกไว้ก่อนนั่นเนี่ยเป็นข่าวปลอมครับท่านเตรียมเปิดตัวรายการดังรายการหนึ่งแทนพิธีกรคนเก่าที่เพิ่งลาออกไปอะไรประมาณนี้เรื่องนี้ก็ต้องชี้แจงแถลงอีกรอบนะครับท่านผู้ชม แล้วมึงจะแถลงทำไมโดยถ้าเกิดไม่แถลงนี่ก็จะไม่มีข่าวให้เล่านะครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าถามสำหรับเรื่องอะไรเรื่องหมออ๋องนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนาหูกันเลยทีเดียวบ้างก็เห็นด้วยนะเนี่ยโดยเป็นส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชมหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจแล้วปมไหนปมที่ว่านั้นเนี่ยอุ้ยมีการขับหมออ๋องพ้นจากพรรคก้าวไกลไปแล้วก็มีการตั้งคำถามว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดหมออ๋องเข้าไปร่วมกับพรรคเป็นธรรมอะไรประมาณนี้หรือว่าพรรคไหนพรรคหนึ่งนั้นแล้วรอบหน้าเนี่ย จะมีการกลับมาร่วมกับพรรคก้าวไกลอีกหรือไม่นะครับท่านเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาที่ต้องติดตามครับท่านโดยหลังจากปฏิพัฒน์สันติพาดาทำการเปิดใจนะเนี่ยขอไปอยู่กับครอบครัวยันไม่ใช่นอมินีก้าวไกลไม่กระทบการทำงานนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็มีทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยต่างๆนานากันเลยทีเดียวโดยก้าวไกลครับท่านประกาศแถลงการนะเนี่ยหมออ๋องพ้นสมาชิกภาพครับท่านแยกกันเดินเพื่อเปลี่ยนประเทศอะไรทำนองนี้แล้วก็มีการบอกนะครับท่านผู้ชมจะทำให้สภาโปร่งใสอะไรทำนองนี้ก็ไม่รู้ว่าจะใสจนโอ้เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านสำหรับเรื่องนี้แล้วมึงกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้กำลังเลื่อนหาข่าวอยู่นะครับท่านผู้ชมโดยโอ้โหอันนี้ถ้าเกิดทางด้านของ MGR ออนไลน์นี้ก็ได้มีการซัดแรงนะครับท่านหมออ๋องน้อมรับมติก้าวไกลขับพ้นพรรคนั้นเนี่ยขอกอดเก้าอี้รองประธานสภาทำงานเพื่อประชาชนอย่าไร้เงื่อนงำอะไรทำนองนี้โอ้ยเรื่องนี้ก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์อย่างระมัดระวังนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเหรอจ๊ะบางส่วนก็บอกว่าเห็นด้วยนะเนี่ยรัฐธรรมนูญมันบิดเบี้ยวนะเนี่ยมันก็ต้องใช้วิธีนี้และอีกบางส่วนหนึ่งล่ะจ๊ะโอ้ยมาทั้งวันชัยสอนสิรินะครับท่านอดิศรเพียงเกตก็ได้ออกมาแต่งกลต่างๆนานานะเนี่ยบอกว่าเนี่ยประกาศว่าเป็นพรรคการเมืองน้ำดีอะไรประมาณนี้แล้วการกระทำแบบนี้เนี่ยมันจะต่างจากพรรคการเมืองที่เคยต่อว่าหรือไม่อะไรประมาณนี้โอ้ยเรื่องนี้ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมทำไมมันเดือดทุลังอย่างนี้ก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านส่วนตอนนี้หลังจากเรื่องหมออ๋องไปแล้วนั้นจะเป็นอย่างไรนั้นก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ไม่จบแน่นอนกันเลยทีเดียวโดยต้อมยุทธเลิศครับท่านหลังจากมีปัญหาคาราคาซังกับไอ้รัชนกนำพามาถึงการที่ไอ้รัชนกนั้นทำการขอโทษไปที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมโดยต้อมยุทธเลิศเผยนั้นเนี่ยเพชรกรุณพลรายต่อไปครับท่านหลังจากได้มีการเผยเพชรกรุณพลรับสารภาพผิดคดีหมิ่นคิวต่อไปก็คือเฮียบุ้งนะครับท่านผู้รับบริจาคเงินม็อบหรือไม่ต้องเติมไว้ด้วยถามข่าวนี้มาจากไหนมาจากในสื่อนะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้ว่าท่านได้ดูเมื่อกี้ว่ามาจากสื่อไหนครับท่านหลังจากนี้ก็ต้องมาลุ้นการตัดสินว่าผมจะได้กี่หมื่นกี่แสนหรือว่ากี่ล้านหลังจากมีการเรียกของ ค่าเสียหายจากคุณเพชรกรุณพลไปประมาณ5ล้านบาทนะครับท่านผู้ชมโดย เพชรกรุณพลก็ได้ทำการวางเงินบรรเทาผลร้ายให้กับผมซึ่งก็คือ ต้อมยุทธเลิศนะครับท่านเป็นจำนวนเงิน 50,000 บาทก่อนเบื้องต้นเพื่อประกันการมาฟังคำตัดสินของศาลในวันที่1ธันวาคมนี้อะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรแล้วก็ได้มีการลั่นนะเนี่ยว่ารายต่อไปครับท่านอาจจะเป็นเฮียบุ้งนะครับท่านประกรณ์พรชีวางกูลสำหรับประกรณ์พรชีวางกูลอะไรประมาณนี้หรือว่าเฮียบุ้งนั้นก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วก็โอ้ต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปอ่านเพิ่มเติมไม่ได้ครับท่านถามทำไมจ้าเดี๋ยวมันจะเป็นการเตะหมูเข้าปากหมานะครับท่านโดยมันอาจจะมีการยืมปากพวกเรานะเนี่ยถามยืมปากไปทำอะไรยืมปากไปหายใจหรือไม่บอกไม่ใช่ครับท่านยืมปากมาซัดกันเองอะไรประมาณนี้นะเนี่ยซึ่งผมก็มองดูแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ด้านไหนจ้า เราต้องไม่ตกเป็นเครื่องมือไอ้สื่อบางสื่อนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโอ้ยก็เป็นที่จับตามองครับท่านส่วนตอนนี้แพทองธารชินวัตรนะครับท่านผู้ชมก็ได้โผล่ขอบคุณสสเพื่อไทยครับท่านหลังจากมีการหนุนให้นั่งหัวหน้าพรรคนะเนี่ยโอ้ยไม่รู้ว่าตอนนี้จตุพรนะครับท่านผู้ชมผู้จัดม็อบหลอมแหลมครับท่านหมาเห่าทีเดียวได้กินไป10 กิโลกว่าถามทำไมจ้าเสียงมันเงียบนะครับท่านผู้ชมหมาเห่าเลยเสียงดังครับท่านก็ได้มีการออกมาบอกต่างๆนานานะเนี่ยว่าจะทำการเดินมุ้งเดินม็อบนะเนี่ยแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างโอ้ยยังไม่มีการออกมาเดินนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าไม่มีคนเดินตามมันหรือเปล่านะก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านโดยอิงโผขอบคุณสสเพื่อไทยหนุนนั่งหัวหน้าพรรคอะไรประมาณนี้ลั่นขอรอที่ประชุมใหญ่ 27 ตุลาคมนี้ก่อนลั่นจะแต่งตั้งตัวเองก็ไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็มีทั้งกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับท่านผู้ชมบางก็บอกว่าเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่อะไรทำนองนี้และอีกบ้างนึงล่ะอีกบ้างนึงก็บอกว่าเนี่ยก็บอกว่าตรงกันข้ามกับอันแรกที่พูดไปนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ลืมกระทันหันกันเลยทีเดียวแล้วถามน้องหนูมีความคิดเห็นอย่างไรเรื่องนี้ บอกยากนะครับท่านผู้ชมถามทำไมจ๊ะไม่รู้เหมือนกันครับท่านแต่ถ้าเกิดสมมติถามเป็นการส่วนตัวนี้ก็บอกว่าเหมาะสมนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงพือดีติดตามต่อไปครับท่านด้านสมชัยศรีสุทธิยากรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เป็นสสสอบตกมาอย่างชั่วนาตาปีอยู่ประชาธิปัตย์นั้นก็ไม่มีคนเลือกครับท่านรอบที่แล้วไปอยู่พรรคเสรีพิสุทธิ์นี่ก็แพ้อีกนะครับท่านผู้ชมรู้ทุกเรื่องทำได้ทุกอย่างยกเว้นจัดการเลือกตั้งที่ตัวเองเคยเป็นกกตนั้นก็จัดไม่สำเร็จนะเนี่ยโดยสมชัยชี้ก้าวไกลนะเนี่ยได้อย่างเสียอย่างละครขับหมออ๋องแต่คนดูเฮชอบใจนางเอกเอาคืนอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากนายสมชัยนะครับท่านรู้ทุกเรื่องครับท่านแล้วเรื่องของตัวมันเองรู้หรือเปล่าว่าเนี่ยก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆแฮตทริกครับท่านสอบตกไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยโอ้ยไม่รู้ว่ามีการอาฆาตหรือเปล่านะครับท่านสำหรับอะไรวะสมชัยศรีสุทธิยากรกับรัฐบาลประยุทธ์อะไรประมาณนี้ถามทำไมเหรอเพราะว่ามันเป็นกกตนะครับท่านผู้ชมโดยไอ้ตอนประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมันได้ยึดอำนาจยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาไอ้สมชัยเนี่ยคุณสมชัยเนี่ยมันก็โดนเด้งนะครับท่านผู้ชมแต่เพื่อนไล่จากการเป็นกกตครับท่านก็ไม่รู้ว่าผูกใจเจ็บหรือเปล่าตอนนี้ก็แห่มาชุบตัวหรือไม่นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องจับตามองต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวทำได้ทุกอย่างยกเว้นจัดการเลือกตั้งครับท่านหรือไม่ไม่อาจแน่ใจก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่าน ด้านเศรษฐาทวีสินเป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยโดยเศรษฐาครับท่านลงพื้นที่ภูเก็ตนะเนี่ยยันไร้นัยยะลั่นเป็นรัฐบาลของประชาชนทุกจังหวัดทุกภาคอะไรประมาณนี้ แล้วก็มั่นใจในการแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่นี้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีปัญหาคาราคาซังอีกแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากเศรษฐาทวีสินนั้นเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงไม่นานแล้วก็เมื่อวันสองวันก่อนครับท่านมีการประกาศนะเนี่ยว่าเงินเดือนที่ตัวเองได้รับมาหลังจากหักภาษีอะไรเป็นเรียบร้อยอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ไปหักลดหย่อนภาษีนะครับท่านผู้ชมก็จะทำการประกาศอะไรประมาณนี้ไม่รับเงินเดือนรับแต่ว่าบริจาคส่งต่ออะไรประมาณนี้โอ้ยก็ได้มีความเห็นต่างๆนานานะเนี่ยบางก็บอกว่าเนี่ยเป็นการสร้างภาพหรือไม่อีกบ้างหนึ่งล่ะจ้าอีกบ้างหนึ่งก็บอกว่าเงินของเขานะเนี่ยมึงจะมาเสือกเหี้ยอะไรอะไรประมาณนี้เราก็อยากจะเห็น มิตรภาพนะครับท่านผู้ชมในสภาอะไรทำนองนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรดีนะครับท่านติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ครับท่าน มีเรื่องอะไรอีกไหมเนี่ยอ๋อก็มีเรื่องต่างๆนานานะครับท่านผู้ชม อะไรกันวะเนี่ยอ๋อยังไม่มีอะไรครับท่านขออภัยเมื่อกี้เกือบผิดพลาดนะครับท่านแต่อันนี้ภาคหนึ่งนะครับท่านไม่ใช่ภาคสองทำพิธีรับส่งหน้าที่มั่นใจแม่ทัพภาคหนึ่งคนใหม่เนี่ยเป็นกำลังหลักดูแลเมืองหลวงเอ้ยก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้หลังจากมีการเปิดเซฟนะครับท่านผู้ชมในการแจ้งบัญชีทรัพย์สินต่างๆนานานี้โอ้ยก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวทั้งเรื่องของรวยพันล้านครับท่านเอกนัฏอดีตลูกไอ้เทือกไม่ใช่ลูกเลี้ยงสุเทพนะครับท่านอันนี้มันเป็นอดีตไม่ได้นะเนี่ยเฮ้ยแต่ถ้าเกิดใช่ถ้าผมเป็นสุเทพนะเนี่ยผมคงจะเจ็บใจไม่น้อยทำไมลูกเลี้ยงมาทำกับฉันได้แบบนี้หลังจากเคยอยู่พรรครวมชาติรวมไทยนะครับท่านตอนนี้มันก็อยู่ด้วยได้ทำการบ่อยเถือกมึงอย่ามาทางนี้ไปทางอื่นถามทำไมพรรคนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสุเทพทุกประการเนี่ยแล้วก็มีผู้ไม่หวังดีนะเนี่ยจ้องจะดิสเครดิตไว้เฮ้ยบอกว่าสุเทพเนี่ยอยู่เบื้องหน้าอยู่เบื้องหลังของพรรครวมชาติรวมไทยอะไรประมาณนี้ขอยืนยันครับท่านไม่มีการอยู่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรจ้าก็รวยไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวอดีตแกนนำม็อบกปปสนกหวีดซึ่งเคยปิดบ้านปิดเมืองเมื่อสมัยปี57นั่นเนี่ยรวยเป็นพันพันล้านนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเราอยากจะรวยเหมือนเขาบ้างนั่นเนี่ยแต่ทุกวันนี้เศรษฐกิจดีนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นไม่ค่อยมีจะแดกแล้วครับท่าน ก็ต้องติดตามนั่นเนี่ยว่าการทำงานของเศรษฐาทวีสินรัฐบาลนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปโอ้ยจะทำให้มันรุ่งได้หรือไม่นั้นก็ต้องจับตามองแต่ที่แน่ๆโอ้ยโอกาสใกล้จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับการที่จะได้วิพากษ์วิจารณ์พรรคประชาธิปัตย์นี้หลังจากไอ้ชวนหลีกภัยครับท่านก็ได้ออกมาบอกเนี่ยอย่างนั้นออกมาบอกเนี่ยอย่างนี้รัฐบาลไม่ยอมให้งบแล้วก็เตือนเศรษฐาทวีสินอย่าทำเพื่อ อะไรวะ อะไรวะเนี่ย จังหวัดที่ตัวเองได้เป็นสสนะครับท่านผู้ชมโดยหอกหักสักกระเบือนี่ก็ยังคงเป็นแผ่นเสียงตกล่องอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วก็มีการลือสะพัดนะเนี่ยว่าจะ ไปการ มีการไปตั้งพรรคใหม่ครับท่านสำหรับอดีตประชาธิปัตย์อะไรประมาณนี้หลังจากตอนนี้พรรคตกต่ำนะครับท่านผู้ชมรอบที่แล้วได้ประมาณ50กว่าที่นั่งสสรอบนี้ล่ะจ้าตกต่ำนะครับท่านผู้ชมจากการนำพาของนายจุลินนี้หลังจากที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะทำรถไฟฟ้าความเร็วสูงก็ได้มีไอหอกหักสักกระเบือตัวหนึ่งครับท่านไม่รู้ว่าตัวไหนเหมือนกันนะเนี่ยประเทศเรายังมีถนนลูกรังอยู่อะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้ารู้สึกว่าตอนไอหอกเวรนี้นะครับท่านไปต่างประเทศนะเนี่ยก็ได้ไปเสลอไว้เฮ้ยไปนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงหรือว่ารถอะไรสักอย่างหนึ่งที่ต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีการอ้างว่าประเทศเรายังมีถนนลูกรังอยู่แล้วดังนั้นเป็นอย่างไรจึงไม่สมควรที่จะมีรถไฟฟ้าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันไปมุดเมนมุดตุ่มอยู่ที่ไหนนั่นก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านด้านนิพนธ์บุญญามณีนะเนี่ยคนของพรรคประชาธิปัตย์ครับท่านก็อ่วมพังคาบ้านกันเลยทีเดียวนะเนี่ยหลังจากอ่วมคุก9ปีครับท่านเพิกถอนสอนสิทธิสมัครเลือกตั้ง5ปีนายนิพนธ์บุญญามณีเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกอบจ.สงขลาอะไรประมาณนี้และเป็นอย่างไรบ้างจ้าตอนนี้ก็เตรียมอุทธรณ์ยื่นคดีนะครับท่านสู้คดีในศาลหลังจากโดนตัดสินจำคุกแล้วก็เพิกถอนการเลือกตั้ง5ปีอะไรประมาณนี้หุยเป็นห่วงพรรคนี้เหลือเกินนะเนี่ยพรรคนี้จะอยู่ได้อีกหรือไม่อะไรประมาณนี้ถามทำไมมึงต้องเป็นห่วงโอ้ยถ้าเกิดแมลงสาบมันสูญพันธุ์ไปแล้วนี่ก็ไม่รู้ว่าจะหาอะไรมาวิจารณ์อีกนะครับท่านผู้ชมโดยพรรคแมลงสาบนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นการด้อยค่าเพราะว่าพรรคเก่าของตัวมันเองสำหรับนายกรณ์ จาติกวณิชนั้นได้ออกมาบอกเนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ยแม่มึงเอ้ยเหมือนแมลงสาบถามทำไมมึงสกปรกมากเหรอไม่ใช่ครับท่านแมลงสาบนี่มันตายยากนะครับท่านผู้ชมกูก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้ไม่ต้องงงนะครับท่านผู้ชมสนใจสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้จึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม